สาธุองค์พญาเต่างอย มื้อนี้ลูกพาแม่รุ่งอรุณมาไหว้พญาเต่างอยด้วยจ้ะ ตอนนี้ความจำของแม่เริ่มกลับคืนมาแล้ว แม่เริ่มจำพ่อสุริยาได้ว่าเป็นผัวเจ้าของ ลูกก็ขอให้ความทรงจำของแม่กลับคืนมา ให้แม่จำคนในอดีตได้ไวๆเด้อจ้ะ ลูกสิได้พาแม่เมือบ้านไปหาพ่อสุริยากับอ้ายแสงตะวัน
สาธุ อยากได้ซิ่นเกาะโซ่ของลูกคืน
แม่จ๋า แม่ขอองค์พญาเต่างอยให้ได้ซิ่นเกาะโซ่คืนมาติจ้ะ
แม่น อยากได้ซิ่นเกาะโซ่ของลูกคืนมา
คันซั้นแม่เว้าตามโซ่เด้อ สาธุองค์พญาเต่างอยจ๋า
สาธุองค์พญาเต่างอยจ๋า
ลูกขอให้ได้ซิ่นเกาะโซ่ของลูกคืน
ลูกขอให้ได้ซิ่นเกาะโซ่ของลูกคืน
และความทรงจำของลูกกลับคืนมา
และความทรงจำของลูกกลับคืนมา
ลูกสิได้กลับไปหาผัวและลูก
ลูกสิได้กลับไปหาผัว สุริยา แสงตะวัน แสงดารา
แม่
เฮ็ดจั่งใดต่ออีหล่า
แม่เอาดอกไม้ไปวางเลยจ้ะ
ผมว่าคุณรุ่งอรุณพูดจารู้เรื่องขึ้นเยอะมากเลยนะครับ เมื่อกี้จำชื่อทุกคนได้แล้ว การที่คุณรุ่งอรุณทานยาอย่างสม่ำเสมอ มันทำให้อาการคลุ้มคลั่งคุณรุ่งอรุณน้อยลงด้วยนะครับ
โซต้องขอบคุณแม่ชีค่ะ ที่ดูแลแม่เป็นอย่างดีให้กินยาอย่างสม่ำเสมอ ทั้งพานั่งสมาธิสวดมนต์อาการของแม่ก็เลยดีขึ้นค่ะ
ตอนนี้คุณรุ่งอรุณก็จำได้แล้ว ว่าคุณลุงสุริยาคือสามีของท่าน ถ้าคุณรุ่งอรุณได้เจอคุณลุงสุริยาได้พูดคุย ผมเชื่อว่าความจำเสื่อมของคุณรุ่งอรุณต้องดีขึ้นมากๆแน่ๆเลยครับ
จริงค่ะ โซว่ามันถึงเวลาแล้วค่ะ ที่พ่อกับแม่จะได้เจอกันสักที
ดูละครซิ่นลายโซ่ได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ที่แรกที่เดียวดาวน์โหลดฟรีได้แล้ว